เสียงฟ้าคำรามกึกก้องสะท้อนไปทั่ว ท้องฟ้าเหนือแม่น้ำมูล สายฝนกระหน่ำลงมาเหมือนม่านหนาทึบ จนแทบมองไม่เห็นฝั่ง ลุงพลกระชับเสื้อเก่าขาดของตนแน่น ขณะที่มือยังพายเรือลำน้อยฝ่าคลื่นลมกลางลำน้ำ คืนนี้ฝนคือตกหนักแท้นอ เขาพึมพำกับตัวเอง น้ำในแม่น้ำมูลเชี่ยวกราก แต่อย่างไรเสีย เขาก็ต้องออกหาปลา เพราะที่บ้านมีเพียงข้าวสารหยิบมือ และปลาย่างแห้งๆที่เก็บไว้หลายวันแล้ว หากคืนนี้จับปลาไม่ได้ พรุ่งนี้คงต้องทนหิว ลุงพลทอดแหลงกลางลำน้ำหวังจะจับปลาตัวใหญ่พอให้กินได้หลายวัน ขณะที่ฝนสาดซัดใบหน้าเสียงคลื่นซัดกระทบเรือดังเป็นจังหวะลุงพลนั่งนิ่งเฝ้ารอแต่สิ่งที่ติดขึ้นมากลับไม่ได้ใช่ปลาตัวโตมันเป็นตุ๊กตาดินเผาลุงพลมองมันด้วยความงุนงงตุ๊กตาเป็นรูปเด็กชายตัวเล็กๆมีรอยแตกตามตัว เปียกชุ่มไปด้วยน้ำและดินโคลน ลุงพลขมวดคิ้ว เขารู้ว่า มีบางหมู่บ้านริมแม่น้ำมูล ที่ใช้ตุ๊กตาดินเผา ในพิธีกรรมบางอย่าง แต่ใครกันล่ะ จะโยนมันลงแม่น้ำมูลในยามค่ำคืนแบบนี้ของใครกันเนี่ยเขาพึมพำก่อนจะโยนตุ๊กตานั้นกลับลงน้ำไปเสียงตุ๊กตาตกกระทบผิวน้ำดังต่อมแต้ม ตามมาด้วยเสียงฟ้าผ่าดังกึกก้อง ลุงพลสะบัดหัว ไล่ความรู้สึกแปลกๆที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจแล้วหันไปสนใจแหของตนอีกครั้งคราวนี้แกทอดลงไปใหม่ หวังว่าคราวนี้จะได้ปลาตัวใหญ่แต่แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากสายน้ำ เสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังลอดผ่านสายฝนลุงพลชะงักทันที มือที่จับแหอยู่เริ่มสั่น เขาหันซ้ายหันขวาแต่กลับไม่เห็นใคร มีเพียงเงามืดของต้นไม้ที่ริมน้ำไหวเอ็นตามแรงลมแค่นั้น ลมพัดเล่นเสียงไปเอง ลุงพลปลอบใจตัวเอง แต่หัวใจยังเต้นรัว เขาสูดหายใจลึก หันกลับไปดึงแหขึ้นจากน้ำอีกครั้ง แต่ทันทีที่ดึงมันขึ้นมาได้ เขาก็ต้องผงะ ในแหไม่มีปลาเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่กลับมีตุ๊กตาดินเผาตัวเดิมติดขึ้นมาลุงพลเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น มือที่กำแหเริ่มสั่นสะท้าน ตุ๊กตาดินเผาที่เขาโยนทิ้งไปเมื่อสักครู่ กลับมาอยู่ในมือของเขาอีกครั้ง และในตอนนั้นเอง เสียงหัวเราะก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังชัดเจนกว่าเดิม ฟังดูเหมือนเสียงของเด็กผู้ชายเล็กๆหัวเราะอยู่กลางแม่น้ำท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำเงาดำบางอย่างค่อยๆลอยขึ้นมาจากแม่น้ำมูลลุงพลแทบหยุดหายใจเมื่อเห็นตุ๊กตาดินเผาตัวเดิมติดอยู่ในแหทั้งๆที่เขาโยนมันทิ้งไปแล้ว ดวงตาเล็กๆของตุ๊กตา ดูเหมือนจ้องตรงมาที่เขา รอยร้าวบนใบหน้าของมัน คล้ายรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวไปตามกาลเวลา เสียงหัวเราะแผ่วเบายังคงดังก้องอยู่รอบตัว ราวกับไม่ได้มาจากที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะ แต่ลอยวนอยู่ทั่วสายน้ำ เสียงนั้นฟังดูเหมือนเด็กน้อย แต่ก็แฝงด้วยความเย็นเฉียบ จนลุงพลขนลุกซู่ ฝนยังตกหนักไม่หยุด ท้องฟ้าถูกฉาบด้วยฟ้าแลบเป็นระยะระยะเสียงฟ้าผ่าดังกึกก้อง ทันใดนั้นเองกระแสน้ำรอบเรือของลุงพลก็เริ่มหมุนวนอย่างประหลาด ลุงพลรีบสะบัดแหออกจากตุ๊กตาโยนมันทิ้งไปในน้ำเป็นครั้งที่สอง คราวนี้ไม่ลังเลแล้ว มือหยาบก้านกำไม้พายแน่น หวังจะรีบพายเรือกลับไปยังฝั่งแต่ทันทีที่เขาเอื้อมมือไปคว้าไม้พาย มือของเขากลับไปจับไปโดนอะไรบางอย่างที่เย็นเฉียบ พาหนูกลับบ้าน เสียงแผ่วเบาดังขึ้นข้างๆหูลุงพลสะดุ้งสุดตัว รีบหันขวับไปมองทันที และสิ่งที่เห็นก็แทบทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นเลยทีเดียวกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนักเงาดำรูปร่างเล็กของเด็กชายคนหนึ่งกำลังลอยอยู่เหนือผิวน้ำดวงตาของเด็กคนนั้นกลมโต แต่กลับไม่มีแววตาเลยแม้แต่น้อยเป็นเพียงช่องว่างดำสนิท ที่ดูราวกับหลุมลึกไร้ก้นเด็กชายเปียกโชกไปทั้งตัวผมที่เปียกน้ำละแนงละนาดเกาะติดใบหน้าซีดเซียว แขนเล็กๆผอมบางยื่นออกมา ราวกับกำลังขอให้ลุงพล ช่วยพาเขาขึ้นเรือลุงพลหน้าซีดเผือดร่างทั้งล่างเย็นชาไปหมด เขาอ้าปาก จะตะโกน แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเลยแม้แต่น้อยจู่ๆเรือของเขาก็หนักขึ้น เสียงน้ำสาดกระเซ็นดังอยู่รอบตัว ลุงพลก้มมองขอบเรือ แล้วเขาก็ต้องหวีดร้องสุดเสียง มือเล็กๆสีซีดขาวเกาะขอบเรือไว้แน่นหลายมือ นิ้วมือที่ซีดขาวเหล่านั้นเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ บางนิ้วบิดเบี้ยว ราวกับผ่านความทรมานมา อย่างยาวนาน พวกมันค่อยๆเลื้อยขึ้นมาบนเรือช้าๆ พากลับ บ้าน เสียงกระซิบยังคงดังขึ้นเรื่อยๆรอบตัว ราวกับมีเด็กหลายคนกำลังพูดซ้อนกัน ลุงพลตกใจสุดขีด รีบคว้าไม้พายแล้วหวดไปที่ขอบเรืออย่างแรง พยายามปัดมือเหล่านั้นออก ทันใดนั้นเอง ฟ้าแลบสว่างวาบทั่วท้องฟ้า เผยให้เห็นสิ่งที่ทำให้ลุงพลแทบสิ้นสติ เด็กชายซีดเซียวคนนั้น เด็กชายซีดเซียวคนนั้น มายืนอยู่ที่ท้ายเรือแล้ว ริมฝีปากของเด็กค่อยๆแย้มออกเป็นรอยยิ้ม รอยยิ้มที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนผิดมนุษย์มนา หนูจะกลับบ้าน ทันใดนั้น เรือของลุงพลก็โคลงเคลงอย่างรุนแรง ราวกับมีบางอย่างอยู่ใต้ท้องเรือ แล้วกำลังพยายามพลิกมันให้คว่ำ เสียงน้ำเชี่ยวดังขึ้นรอบตัว สติของลุงพลเริ่มเลือนลาง หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก ฝนยังคงตกหนักไม่หยุด เสียงหัวเราะของเด็กชายก้องกังวานอยู่ในอากาศ และแล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง พอถึงรุ่งเช้า สายฝนสงบลงแล้ว หมอกจางๆลอยอ้อยอิงเหนือแม่น้ำมูล ชาวบ้านที่ออกหาปลาแต่เช้า พบเรือลำน้อยของลุงพล ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางลำน้ำ ไม่มีใครอยู่บนเรือ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีคราบเลือด มีเพียงตุ๊กตาดินเผา วางอยู่ตรงกลางเรือ ดวงตาของตุ๊กตา ดูเหมือนจ้องมองขึ้นไปบนฟ้า ชาวบ้านพยายามตามหาลุงพล แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเขาอีกเลย บางคนบอกว่า เขาคงจมน้ำหายไปแล้ว บางคนบอกว่า เขาคงจมน้ำไปแล้ว แต่บางคนก็เชื่อว่า เขาถูกบางสิ่งในแม่น้ำมูลพาไป คืนนั้นเอง ชาวบ้านหลายคนได้ยินเสียงประหลาด ลอยมาตามสายลม เสียงของเด็กน้อยร้องเพลงแผ่วเบา เหนือผิวน้ำ พากลับบ้าน พากลับบ้าน ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครได้พบเจอกับลุงพลอีกเลย